ก็สวัสดีครับผมมาอยู่ในกับเอรันดอร์นะครับ ตัวปั๊มดาวสุดโกงเหมือนเดิมของเรานะครับผมนะ ซึ่งตอนนี้ครับก็มาจบ off นะ ผมมองว่าทีมเรามันคุมไม่ได้ผมก็เลยมาเลด off ก่อนแล้วกันนะ โอเค เราค่อยเวทเอานะครับ คือผมไม่ชอบตัวไบรอนมากเลยนะ แบบว่าโคตรอึดนะแบบทุบทีเดียวกูก็แห้งอะ โอ้โหเฮียนี่ไง ไม่อยากเจอเลยวะ สวยครับ โอ้โหแปดสิบ ขอโทษโอ้โหแย่จัดครับ เพื่อนผมเองนะ ผมกดดูโอนะครับตานี้ เพื่อนผมเองเพื่อนผมเอง สวยครับ กลับกลางดีกว่าครับ โอเค ฟาดไปก่อนนะครับ เราต้องใจร่มๆโอเคแวนนายตีเราได้ โอเคครับผม ทีเดียว กระต่ายน้อย เฮ้ย โอเค ตายยากตายเย็น มันเด้งเลือดดีครับ ไปดีกว่าครับ ผมว่าเวเลสไม่ มันไม่แพ้ตัวนี้หรอก โอเคครับผม หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ใส่ก่อนแล้วกัน อ้าวเฮ้ย มึงเอาไปหน้าด้านๆเลยว่ะ กูก็นึกว่าไม่มี กูก็รออยู่นะสองวีเองเพื่อน โอ้กูแค้นว่ะทาชีมึงโดนกูแน่ แดงมันเอาไปแล้วว่ะ หนีก่อนเป็นแวน เฮ้ยไม่ใช่ทะเป็นทอน ขอลองเช็ค damage มันจันติอ่าหมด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  แวนไม่มาเล่นหวะ เสียหมด เล่นเลยเพื่อน มาครับ อัดเลย โอ้โห ไอ้นี่มาไงวะ ชิมหายแล้วกู โอ้ยเฮ้ยรอดอยู่รอดอยู่ สาบเธอ ทอนมันรอเล่นนะ เอ้ย รอเลี้ยวพลาดนะ ขอขอขอ โอเค ช่วยกันช่วยกันเฉลี่ย เฮ้ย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 ทีมมาหน่อยมาหน่อย มาครับเธอ สวยครับ โอ้โหโอ้โหเจ็บว่ะ ทาชิมึงเอาของกูอีกแล้วอ่ะ โอ้กูเหนื่อยว่ะเล่นคนแล้วกัน สวยครับ นายบ้าเวียดเราเราเล่นคนอ่ะโอ้ยถอยก่อนถอยก่อน ใจเย็นครับเบเรสเบเรสตัดให้ไปเพื่อน ตัดเลย มันเอาของเราอ่ะ เอาตายนะ สวยครับ ค่อยๆเล่นไปครับตอนนี้เงินผมรวยอยู่ไม่เป็นไร โดนเวทก็โดนนะครับ มันเอาแค่บัวมันไม่ได้เอาตัวอื่นด้วย คือผมไม่ใช่นาคอนครับที่จะต้องเอาเล่นบัวขนาดนั้นผมขอแค่มีเลนอะ ยิงไส้แตกหมดอะ มาครับทารอนเนี่ย ไอเทมสุดโหดของเอเรนดอร์เลยนะครับ มาครับผมเข้ากลางนะ โอเค โอ้โหหลบหลบไม่ได้ว่ะ มีตัวมา ไปละ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเอ้ยทีเดียว อ่า ไอ้เชี่ยกูไม่ข้าม เนี่ยจัดอ้าวอติอะนะ โอ้โหโอ้โหมีแต่ตัวปิดโอ้โห ขอเรียกหน่อยครับ มันดักมันดักเพื่อนมันดักมันดัก เดินเลยเอาชนเลย มันทุบทีเดียวกระเด็นตายหมดเนี่ย มามาขอคืนบ้างเถอะ ฮ่าฮ่าฮ่าได้คืนแล้วเว้ย อ๋อมุมนี้มุมนี้มุมเทพครับผมมุมเทพมุมเทพ กูโดนอะไรวะเนี่ย มุมเทพครับมุมเทพ หมดครับหมดดงมุมเทพ มาดิมาดิ เฮ้ยเอาจัดว่ะจบได้ไหมเนี่ย จบได้เพื่อนจบได้ เฮ้ยเรามันคอมต้นเกมว่ะ จบได้เพื่อนจบได้ สวยครับ จบได้ปะวะ เคลียร์คีบเร็วอะสองตัวนี้ถอยก่อน ขอนะขอนะถ่ายคลิปมาดิเดินมาดูหน่อย โอเค บอกไงว่ากูเอาไปแล้ว ต้นเหตุที่มึงมาเอาของต้นเกมหนักๆอ่ะ ไปครับฟาร์มไปก่อนครับ มาครับ ค่อยๆเล่นนะ ผมพยายามดูนะว่าเขาจะเล่นอะไรตรงไหนกัน โอเค เดี๋ยวผมเปิดให้ เปิดเลยเพื่อน เนี่ยเนี่ยมาเปิดเลยโจมตีอะไร โอ้โห มุมเทพครับมุมนี้ สวย โอ้เอาแล้วว่ะ สวยครับ skill หมดเหรอมีแค่ skill หนึ่งอะ ผมไม่มีอะไรขัดขืนนะเนี่ย ไอ้เหี้ยคีหมด ชีพหายแล้วกู โอ้ถ้าได้ตีมันสักทีทีน่าจะได้อยู่โอ้โห quad kill ครับทอน โอ้โหเงินเงินเท่าผมเลย ทีมผมร้องเลยทุกคน ไอแว่นมันดุอ่ะทุกคนทีมผมบอกไอแว่นมันดุอ่ะแว่นมานี่มา ไอแว่นมานี่มาไอแว่นมานี่มา มาเลยแว่นมาเลย ไอแว่นอยู่ไหนจะเอาไอแว่นนะครับทุกคนเป้าหมายหลักผมคือไอแว่นนะนะ มาไอแว่นไอแว่น ไม่สนครับ อะไร มาดิแว่นมานี่มาไอแว่นไปไหนโอ้ยแว่นตายลืมลืมลืม สวยครับ สองทีแห้ง จบได้เพื่อน จบได้เพื่อนจบได้ มาดีมา ล้อหลอกครับล้อหลอก อาแฮม เพื่อนบอกดักไอ้เหี้ยกูโดนอะไรกูติดอะไรเนี่ย แบนมานี่มาตีไปครับ ลงตีลงตีดัก สวยครับเธอ เดี๋ยวหาเงินซื้อก่อเกิดเป็นเอาไอ้แว่นอีกก่อน อีกรอบก่อนนะครับ เอาไอ้แว่นนะ แว่นมานี่มา ไปครับ เดี๋ยวเราไปตีสดบนมันก็แตกกันนะ นิดเดียวครับผม ได้เกิดแล้วนะ โฟกัส carry จัดไปครับเธอ เฮ้ยเอ้าผมได้บนฟรีเลยอะผมแค่ดันคลิปเฉยๆไม่มีใครกัน งงจัด อะไรวะเนี่ย
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การ
ไอแว่นมันดู แอบจบดีกว่าทุกคน เขาเขาเข้าขวาเหมือนเขาเจอกันเวฟไม่เป็นว่ะ ไปสวยเพื่อน ก็เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
Anybody else who tests me, I'm ready. Looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now. Yeah, they hearing me loud. All the crowds repping the sound. I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing. Yeah, rookie of the year, I'ma keep it one hundred. Cold-blooded, no budget, from nothing to something. I ain't bluffing. I got a full hand and a full plan.